สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน ธนาคารกสิกรไทย สีดูแลคลีนออกซิเจนพลัสจาก TOA
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงจากใจนักสู้ชีวิตทั่วประเทศครับเพราะนี่คือรายการจันทร์พันดาว ช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยครับคุณผู้ชมครับสำหรับนักสู้ชีวิตที่ชนะในรายการของเรานะครับจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง ขอต้อนรับน้องเบนซ์ปุณยาพร พูลพิพัฒน์และน้องไม้ภัทรเดชสงวนความดีครับ สวัสดีทั้งคู่เลยนะครับ โอ้โหมากี่ครั้งกี่ครั้งก็น่ารักสดใสนะน้องเบนซ์สวยขึ้นมากน้องไม้ก็หล่อขึ้นน้องไม้ครับตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ เดี๋ยวสิหาเบา
มีผลงานละครอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องอติตาครับแล้วก็รอยรักแรงแค้นครับผม
อติตาเป็นยังไงบ้างเรื่องราว
เรื่องราวสนุกครับ
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ2ยุคครับต้องติดตามชมนะฮะ
นะครับ
แน่นอนครับ
ยังไงก็ติดตามน้องไม้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับน้องเบนซ์ครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีละครลีลาวดีเพลิงค่ะก็เรื่องนี้ก็จะเป็นแบบบทแบบซ่อง character ก็จะเป็นเหมือนทั้งตัวดีแล้วก็ตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อไหร่เราจะได้ดูกันล่ะ
น่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
เอาล่ะยังไงก็ติดตามผลงานของน้องไม้แล้วก็น้องเบนด้วยนะครับทั้งสองท่านก็จะมาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตและนี่คือเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ลุงชื่อนายกรฤทธิ์นามสกุลภูคังอายุ58 ปีปัจจุบันทำอาชีพจำหน่ายพระเครื่องครับวันนี้ผมได้มาจำหน่ายพระที่ตลาดเจริญทรัพย์ครับนอกจากให้เช่าพระแล้วผมก็ยังจำหน่ายสร้อย เส้นละ20 บาทครับ กรอบพระอันละ20 บาทนะครับก็แล้วแต่ครับ 200-300 บางวันก็ไม่ได้เลยก็มีอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อนเนี่ยลุงทำงานรับเหมาก่อสร้างฐานะก็ ร่ำรวยคนหนึ่งนั่นแหละก็มีเงินล้านช่วงปี 40 น่ะ มันภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเลยเงินบาทลอยตัวไฟแนนซ์56ไฟแนนซ์ปิดปุ๊บก็เจ๊งกันหมดเลยอะไรหมดเลยคิดฆ่าตัวตายตอนนั้นนะปืนลูกโม่จุด38นะตอนนี้กำลังจะทำเงี้ยลูกพ่ออย่าทำอะไรเงี้ยก็มากอดร้องไห้กับลูกบอกว่า พ่อไม่ฆ่าตัวตายแล้วลูกเราก็ไม่กล้าไปยืมใครเพราะว่า อายคนไงก็หนีความอายก็เมียก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็เข้ากรุงเทพกันเถอะไปหางานกรุงเทพทำกันช่วงที่ลุงเจอมรสุมชีวิตนะช่วงนั้นนะลุงทำใจไม่ได้เลยแล้วก็พอดีวันหนึ่งลุงได้ไปอ่านหนังสือธรรมะเขาบอกว่าคนเราอ่ะเกิดมาก็มีแต่ตัว ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้อย่าไปยึดติดเขาว่างี้ก็บอกเมียบอกว่า อ่ะต่อไปนี้ พี่จะทำงานช่วยลุงก็ช่วยวิ่งวินช่วยครอบครัวบางทีก็ได้100 200หลังจากเลิกวิ่งวินก็มาขายพระขายพระได้ปีกว่าๆก็ใช้หนี้เขาไปได้แสนกว่าบาท จากที่ติดหนี้เขาอยู่ประมาณเกือบ400,000 2 ปีหลังนี่เศรษฐกิจไม่ดีเลยขายพระแย่ แล้วก็บางวันก็ขายไม่ได้ก็มีเนี่ยแฟนที่ลุงร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเนี่ยทั้งเป็นคู่ชีวิตกันอะไรกันให้กำลังใจมาตลอดมาทำงานก่อสร้างเพื่อจะได้เอาเงินให้ลูกเรียนหนังสือและลูกชายคนเล็กตอนนี้อายุ15เรียนอยู่ม.4 ครับช่วงนี้ลุงอายุมากแล้วและอีกอย่างลุงก็เป็นโรคเบาหวานทำก่อสร้างกลัวเวลาเราเชื่อมข้างบนเนี่ยกลัวหน้ามืดขึ้นมาล่วงมามันไม่คุ้มกันไงสาเหตุที่ลุงมาร้องเพลงในรายการจันทร์พันดาวก็เพื่อต้องการเอาเงินไปใช้หนี้เขาไม่อยากให้เขาตาหน้าว่าเป็นคนขี้โกงส่วนที่เหลือก็จะเป็นทุนการศึกษาให้ลูกเรียนสูงๆแล้วก็จะเปิดร้านอาหารตามสั่งให้เมียได้ขายของลุงจะสู้ให้เต็มที่เลยครับ
ขอต้อนรับคุณกรฤทธิ์ภูคังหรือลุงสิทธิ์หมายเลข 43 ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงสิทธิ์ครับทำอาชีพในการปล่อยเช่าพระ
ครับผม
เป็น10 ปีแล้วแต่ก่อนหน้านั้นเป็นเศรษฐีเลย
ครับผม ก็มีเงินเกือบ2 ล้านช่วงนั้นนะ
จนกระทั่งปี 40 เงินที่เราเก็บมาไม่เหลือเลยสักบาทเดียว
ครับ ไม่เหลือเลย
คุณผู้ชมครับสิ่งที่น่าเจ็บปวดมากกว่าการไม่มีนั่นคือการไม่มีสิ่งที่เราเคยมีตอนนั้นมันเจ็บปวดขนาดไหนครั้งหนึ่งเคยเรียกอ้าวเสี่ยสิทธิ์สวัสดีครับ
ครับ
พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยความรู้สึกเป็นยังไง
เหมือน เราเป็นตัวตลกเลยครับบางทีหรือเราจะคิดมากไปเองก็ไม่รู้ ครั้งก่อนเมื่อก่อนเดินไปก็ ผ่านวงเล่าอะไรแทบจะมาอุ้มเราเข้าไปเลยเพราะว่าเสียสิทธิ์สั่งซื้อให้กินหมดเลย พอตอนเราหมดตัวปั๊บเหมือนเดินไปเหมือนเขาหลบหน้ากันปั๊บเหมือนเขาไม่อยากจะ
ไม่อยากคุยด้วย
กลัวเราจะไปยืมตังค์ประมาณนี้นะครับ ก็มีบ้าน หลังหนึ่งก็ ตอนนั้นให้เขาติดต่องานให้ ทีนี้ให้เปอร์เซ็นต์เขาบอกว่าให้เปอร์เซ็นต์50,000นะ
ครับ
แล้วทีนี้ให้เขาไปงวดแรก 20,000 พอเงินบาทลอยตัวปุ๊บอะไรปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่มีเหลืออีก 30,000 เขาก็ บอกเหลืออีก 30,000 จะทำไงบอกเอางี้มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง เอามาลื้อเอาไปเลยเขาก็มาลื้อเอาไปเลยนะไม่มีบ้านอยู่ถามลูกถามเมียเลยก็ให้เขาไปเลย
เมื่อวันหนึ่งเราหมดตัวแล้วจะหาที่พึ่งกลับไม่มีใครที่จะเป็นที่พึ่งให้กับเราแถมจะเอาเปรียบเราอีก
ครับผม ครับ
มันจึงเป็นความรู้สึกที่น้อยเนื้อต่ำใจด้วยไหมครับ
ช่วงนั้นก็ อยากคิดฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลย
วันที่ตัดสินใจ
ลูกเปิดประตูมาพอดีลูกสาวคนโตอ่ะ วิ่งเข้ามากอดพ่อเลยบอกพ่อ พ่อจะฆ่าตัวตายหนูก็แม่จะอยู่ใครแล้ว พ่อคนเก่งไม่ต้องฆ่าตัวตายเดี๋ยวเศรษฐกิจดีเดี๋ยวพ่อก็รวยลูกก็ให้กำลังใจช่วงหลังมานี้ก็ มาทำใจได้มาอ่านหนังสือธรรมะ
ครับ
บอกว่าคนเรา เกิดมาก็มาแต่ตัวตายไปก็เอาไปไม่ได้บางคนมีเงินเป็นหมื่นๆล้านไม่สบายก็ยังรักษาช่วยชีวิตตัวเองไม่ได้พอเรามาอ่านข้อนี้นะปุ๊บเราก็มีกำลังใจดีขึ้น
เป็นหนี้มา17 ปีคุณผู้ชมครับ ไม่คิดจะหนีเลย
ครับ
เพราะอะไรครับ
ไม่อยากให้เขาตาหน้าว่าเป็นคนขี้โกงครับ และอย่างพ่อแม่ก็สอนมาบอกว่าลูก อย่าไปโกงเขานะแล้วก็ติดหนี้ใครก็ใช้ให้หมดนะเราจะได้นอนตายตาหลับอะไรอย่างนี้เราก็ยึดถือคำนี้ไว้จะไม่โกงใครอ่ะก็บอกเจ้าหนี้ทุกคนด้วยถ้าหากว่าลุงสิทธิ์ยังไม่ตายไปจะใช้ให้หมดถ้าได้เงินอะไรก็แล้วแต่จะทยอยใช้ให้หมดทุกคนเลยสัญญาเลยครับ
อันนี้สัญญาเลยแน่นอน โอ้นี่สุดยอดมากเลยฮะสุดยอดมาก
สัญญา เลยครับ
บางครั้งเนี่ย ความกลัวหรือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะมาจากตัวเราเองก็ได้ จากที่ผมฟังลุงสิทธิ์มาครั้งหนึ่งเคยร่ำรวยเคยมีเงินทองมากมายเป็นที่เคารพนับถือจนวันหนึ่งเมื่อถึงจุดต่ำสุดของชีวิตไม่มีใครนับถือเรา แต่ตัวของลุงสิทธิ์เองอาจจะยังคงจมอยู่กับอดีตของเก่า ยิ่งจมยิ่งลึกยิ่งทุกข์เมื่อวันหนึ่งเจอหนังสือธรรมะเราปลดระวางจากอดีต
ครับ
และอยู่ณปัจจุบัน
ครับ
สู้ชีวิตตั้งแต่วันนั้น
ครับ
สิ่งแรกที่ลงมือทำที่บอกภรรยาว่าอ่ะจะทำงานคืออะไรครับ
ขับมอเตอร์ไซค์วินครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์เลย
ขี่มอเตอร์ไซค์วินช่วงนั้นลูกคนเล็กเนี่ยคนนั้นแหละ2 ขวบ
ครับ
เอานั่งหน้าไปด้วย ก็บางทีวิ่งได้สัก100 กว่าบาทพอสายหน่อยแดดร้อนก็พาลูกเข้าบ้าน
ครับ
หาละได้ข้าวกับข้าวแล้วกลัวลูกไม่สบายด้วยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ได้ช่วยครอบครัว หาเงินด้วยตอนนั้นแม่บ้านก็ไม่เคยทำงานก็ต้องไปเป็นแม่บ้านอยู่ห้างแล้วลูกสาวก็ออกจากโรงเรียนก็ มาเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ตลาด200 ปีก็ช่วยกัน
คุณผู้ชมครับบางครั้งอย่าไปมองว่าการเป็นหนี้ มันอาจจะทำให้ชีวิตเราทุกข์ไปตลอดเลยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองโลกของความทุกข์กับโลกแห่งความสุขมันคือโลกเดียวกัน มันอยู่ที่ตัวเราครับว่าเราจะเลือกมองให้โลกใบนี้เป็นแบบไหนถ้าวันนี้มีคนที่ยังยึดยังติดอยู่กับอดีตที่ครั้งหนึ่งเขาเคยมีและวันนี้เขาไม่มี ลุงสิทธิ์เนี่ยนะที่ข้ามขอบเขตจำกัดตรงนั้นมาได้แล้วมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาไหมครับ
ดูลุงเป็นตัวอย่างแล้วกันเมื่อก่อนเคยมีเงินทุกวันนี้ไม่มีเงินเลยก็ลุงก็ทำใจสู้ไปเถอะเพราะว่าเราเกิดมาเราก็มาแต่ตัวอยู่แล้วตายไปก็ไม่มีใครเอาอะไรไปได้หรอกครับขอให้เราเป็นคนดีไม่คดโกงใครแค่นั้นพอแล้วครับ
เนี่ยสุดยอดครับ
ครับผม
ลุงสิทธิ์ครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ช้ำรักจากเมืองชลครับ
ช้ำรักจากเมืองชลเชิญครับ
พี่ยากจนจากชลบุรีขอน้องปราณีสงสารพี่หน่อยอย่าให้พี่ต้องเฝ้าลงคอยรับรักพี่หน่อยมาเกี่ยวก้อยกันเด้อ ถึงพี่จนแสนจนพี่จะขาดสนทรัพย์สินอยู่เสมอพี่จะอุตส่าห์หาเลี้ยงตัวเธอฟังเพลงพี่เพอขอเธอจงเห็นใจ พี่ช้ำชอกออกจากเมืองชนพี่ต้องดันด้นต้องทนมองไม่ พอสิ้นรักก็เหมือนสิ้นใจมาเจอเจ้าใหม่ไม่ทันไรก็รักเธอ ใจพี่มันบ้ารักรักผู้หญิงมามากจนไม่อยากจะเจอพอมาเจอน้องพอมองตัวเธอจิตใจพำเพอลงรักเธอเต็มที่ พี่ช้ำรักจากเมืองน้ำเค็มจิตใจคนเข้มขอจงอย่าคอนพี่ ขอรับรองด้วยเลือดชลบุรีแม้นเจ้าปราณีพี่นี้ไม่ห่างไกล แม้นได้สุขสมสองพี่เป็นนักร้องแต่งกลอนร้องไกล จะหัดให้น้องร้องเพลงเอาไหม หากินกันไปคงสุขใจนะเธอ ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เปลี่ยนจากอาชีพขายพระไปเป็นนักร้องดีกว่ามั้ง เชิญพี่ยงครับ
คือดูแกคุยแล้วไม่น่าร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ แต่พอร้องเพลงเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงปราบเซียนมันเพลงที่แบบ เวลาเสียงสูงนี่เชื่อไหมพี่ร้องได้สุดมาก ได้เพราะมากๆจริงๆแล้วลูกรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันเหมือนพี่เป็นนักร้องมาเลยมันเหมือนอาชีพเลยอ่ะสุดยอดแล้วครับผมชื่นชมในการร้องมากๆส่วนเรื่องชีวิตเนี่ยผมว่าพี่สิทธิ์เป็นคนที่คิดดีทำดีและที่สำคัญก็คือเป็นคนที่
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
เวลาทำอะไรจะมีสติตลอดเวลาแล้วก็มีพลังมาเรื่อยๆมีพลังมาเรื่อยๆนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีรักพี่สิทธิ์ชอบพี่สิทธิ์ก็โหวตมาเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้พี่สิทธิ์นะ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ
โชคดีครับผม
เชิญครับพี่ไฮครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งเนาะลุงเนาะที่ทุกคนเจออะหนูว่า ชีวิตมันสุขๆดิบๆอย่างเงี้ยมันเจอกันทุกครอบครัวค่ะลุงเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากลุงเป็นคนที่เปิดรับ พอคนเราเครียดมากๆปั๊บเนี่ยหาหนังสือมาอ่านฟังเรื่องราวของคนอื่นเปิดโลกให้กว้างแล้วเราก็จะได้อะไรกลับมาที่ทำให้เรามีสติแต่เราจะมีสติทุกครั้งที่สตังค์มันหมด ส่วนใหญ่คนจะเป็นอย่างนั้นค่ะลุงแต่สติอันนี้มันจะใช้ได้อยู่ตลอดเวลานะคะมันทำให้เราเดินก้าวต่อไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังขอให้ลุงโชคดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ เชิญเลยครับพี่เอกครับ
ในฐานะของคนที่เป็นพ่อผมอยากจะถามความรู้สึกก่อนว่า วันที่ลูกบอกว่าอยากจะออกจากโรงเรียน และอยากจะมาช่วยพ่อเนี่ยตอนนั้นรู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกตื้นตันแล้วก็บอกว่าลูกว่า หนูจะออกมา ทีนี้ก็บอกให้ลูกลองไปสมัครสอบชิงทุนดูสิลูกเผื่อได้มันต้องออกจากโรงเรียนไง เขาบอกลูกงี้บอกไม่ต้องออกหรอกแต่ลูกก็ไม่ยอมลูกบอกว่า หนูจะออกหนูจะ drop ปีหนึ่งเดี๋ยวปีหน้าหนูค่อยเรียนต่อ
อืม
เขาก็มาช่วยพ่อทำช่วงนั้น
ครับ
แต่ใจจริงไม่อยากให้ลูกออกหรอก
คุณมีข้อที่คุณดีมากที่สุดเลยก็คือคุณไม่เคยคิดที่จะเบี้ยวหนี้เลย
ครับ
คนเรานะครับเมื่อท้องฟ้าสว่างชีวิตมันก็ต้องเดิน ไปข้างหน้าตามวิถีทางของมัน จะรวยหรือจน ทุกคนก็จะต้องทำงานทั้งนั้นแหละครับ นะครับ คนเรามันเดินได้ทีละก้าวและคนเราก็ใช้ชีวิตได้ครั้งละ1วันเท่านั้นแต่การย้ายชีวิตครั้งละ1วันขอให้เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงรักจากครอบครัวก็แล้วกัน
ครับผมขอบคุณมากครับพี่เอกครับ น้องไม้ครับ เป็นยังไงบ้างครับได้ฟังเรื่องราวของคุณลุงสิทธิ์น้องไม้รู้สึกไงครับ
ทุกครั้งที่ผมมารายการนี้เนี่ยมันรู้สึกกันว่าชีวิตมีคุณค่าครับมันอยากจะร้องไห้อะไรเงี้ย ลุงสิทธิ์เป็นคนสู้ชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หนีปัญหาครับผมเชื่อว่า ไม่ต้องพึ่งพรสวรรค์ครับนี่แหละครับพรสวรรค์ของครอบครัวเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย
ครับ
น้องเบนซ์ล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะก็ได้ฟังลุงสิทธิ์ร้องเพลงแล้วนะคะเบนก็อยากจะแนะนำลุงสิทธิ์นะคะว่าถ้าสมมติว่าไปเปิดแบบแผงเช่าพระใช่ไหมคะลุงสิทธิ์ร้องเพลงไปด้วยเนี่ยเบนรับรองค่ะว่าแบบลูกค้าเต็มแน่ๆจริงๆ จริงๆอันนี้คือแบบเป็นไอเดียเลย ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เหมือนสำนวนอันนี้อาจจะแบบว่าได้ยินได้ฟังกันมาตลอดนะคะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเบนก็เชื่อว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยลุงสิทธิ์ก็ต้องประสบความสำเร็จค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องเบนครับ วันนี้ ลุงสิทธิ์ได้เลือกแล้วว่า ทุกวันหลังจากนี้จะเป็นวันที่ท้องฟ้าสดใส จะไม่เป็นวันที่มีแต่ฝนตกอีกต่อไปผมเป็นกำลังใจให้รวมทั้งคุณผู้ชมเองด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
เพื่อนรักกับชื่อบานี่กับบาสินครับ ไปอยู่ที่ไหนมันก็ตามไปตลอดตามไปหลอกไปหลอนเราตลอด